ตรงนี้นะคะ ถ้าเรานั่งรถไฟมาซึ่งฟรีนะคะ ก็เขาจะมาจอดที่นี่อะค่ะ ลงมาก็จะมีน้ำสตรอเบอรี่ผลไม้สตรอเบอรี่ ที่ว่าเขาอนุญาตให้เก็บคือมันหมดก่อนเนาะ เขาก็เลยปิดไม่ให้เข้าให้เราดูได้แต่ข้างนอกอะค่ะ ทีนี้เราก็เดินเอา เพราะว่าโซนในนะเขาไม่อนุญาตให้รถเข้าไปอะค่ะ ซึ่งถ้าสมมุติเราเช่ารถกอล์ฟเราจะสามารถเข้าไปได้ นะคะ มีลูกครึ่งมาด้วยค่ะวันนี้ หนาฮักอีหลี รถไฟก็จะมีตลอด รถรางนะคะ เตรียมมายื่น ถ่ายให้ ยังไม่ได้ถ่ายตะกี้ เอาถ่ายข้างใน นี่นะคะ